เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์นะครับห่างหายกันไปนานแสนนานนะครับวันนี้มีตัวใหม่น่าเล่นเข้ามาแล้วผมก็เลยจะเข้ามารีวิวให้นะครับนี่เลยไฮเนโกะร่าง UR นะครับนี่เป็นร่างของดาบฟันวิญญาณนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้โหดยังไงต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยสายถึกยังต้องยอมนะผมบอกเลยอะเดี๋ยวมาดูกันว่า skill มันทำอะไรได้บ้างนะครับทำไมผมถึงว่ามันโหดและปั้นได้นะสำหรับตัวนี้ผมว่าโอเคเลยนะฮะนี่เลยครับไฮเนโกะนะครับโซเนี่ยจะเป็นโซหงแดงก็คือพวกทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปเนี่ยก็จะฟื้นฟูค่าความโกรธนะครับอะไรพวกนี้ประมาณนี้แล้วก็เป็นสาย tank support ลดอัตรา heal ก็คือเอามาเพื่อแก้ทางสายอึดถึกทนโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับไฮเนโกะร่างนี้ส่วนค่าพัฒนาการเนี่ยก็จะคู่กับพวกรันงีคุเพิ่ม HP 15% นะครับแล้วก็มีโยรุอิจิเพิ่ม Attack 15% แล้วก็ตัวที่ยังไม่เปิดเผยอีกนะครับอีก HP อีก 15% ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าตัวที่ไม่เปิดเผยเนี่ยจะเป็นตัวอะไรที่เข้ามาใหม่นะฮะมาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับสำหรับ skill แรก skill combo เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับแล้วก็ทำการลดพวกอัตราลด damage ต่างๆนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้เป้าหมายติด stun ด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้ skill แรก skill หนึ่งเนี่ยหรือ skill combo นะครับส่วนใหญ่แล้วระดับ UR เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ตัวนี้เนี่ยถือว่ามันมีถึง2สถานะใน skill เดียวเลยตั้งแต่ skill แรกผมว่ามันโอเคมากๆนะครับมีลดอัตราลด damage ยังไม่พอมันยังมี stun เข้ามาช่วยส่งเสริมให้ความโหดเนี่ยมากขึ้นนะครับอันนี้ผมถือว่าใช้ได้และโอเคมากๆนะส่วน skill ต่อไปนะครับเป็น skill ulti นะอันนี้เนี่ยจะทำการโจมตีเป้าหมายแถวหน้าก็ตรงตัวเลยนะครับมันเป็นตัวที่เอาไว้แก้ทางพวกสายแท้งสายอึดอยู่แล้วนะครับส่วนมากพวกนี้เนี่ยก็จะยืนหน้าอยู่แล้วอันนี้ก็เอามาโจมตีใส่แถวหน้าโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ลดพวกอัตรา heal ต่างๆนะครับลดอัตรา damage แล้วก็เพิ่มแมวสาวปลุกใจนะครับให้ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดไอแมวสาวปลุกใจเนี่ยคือสถานะอะไรนะครับก็คือทุกครั้งที่เราใช้ skill ย่อยนะครับหรือว่า skill combo นั่นแหละและโจมตีทั่วไปทำ damage เพิ่มเติมนะครับเท่ากับ 5% ของ HP สูงสุดก็ประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่า skill มันค่อนข้างครอบคลุมมากๆนะครับสำหรับไฮเนโกะตัวนี้นะเอามาเพื่อตีแท้งโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ skill passive หลักเนี่ยไฮเนโกะร้องเพลงอันนี้ก็จะอัตราลด damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ไฮเนโกะโจมตีจะได้รับการคุกคามของแมว1ชั้นนะครับการคุกคามของแมว1ชั้นเนี่ยคืออะไรไอสถานะการคุกคามของแมวเนี่ยก็คือได้รับ damage ลดลงอีก
1 198% นะครับแล้วมันสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง3ชั้นคิดดูนะครับเป็นตัวแท้งที่เอามาแก้ทางแท้งด้วยกันเองนะครับสำหรับตัวนี้นี่ผมถือว่าใช้ได้เลยนะใครที่ไม่มีตัวมาตัวสร้างสถานะฝ่ายแท้งตรงข้ามที่แบบบางทีไปเจอทีมอึดมากๆไม่รู้จะทำยังไงนะเอาตัวนี้ไปแก้ทางผมว่าสบายเลยนะเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเราสะสมไอสถานะคุกคามเนี่ยถึง3ชั้นนะครับเมื่อไฮเนโกะใช้ ulti มันจะทำการเพิ่มโล่ให้ตัวเองด้วยนะครับเห็นไหมถือว่าใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองทำการสุ่มกันสักนิดนึงดีกว่านะครับก่อนจะไปลองเล่นนะกดสุ่มไปเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับตั๋วก็ไม่มีใช้เพชรล้วนๆละกัน <laughs> เพชรนี่ก็ค่อยๆล่อยหลอลงไปเรื่อยๆแล้วแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ10 ที 20 ทีแล้วนะ โอเคผมอยากรู้ว่าคนยังเล่นกันอยู่เยอะไหมครับคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปหน่อยนะครับว่ามีใครยังเล่นอยู่เยอะไหม40 ทีแล้วนะครับ40 หรือ 30 ไม่รู้เดี๋ยวค่อยออกไปดูนะครับโอเคเดี๋ยวดูหน่อยดิเท่าไหร่ละ3เพิ่งจะ30 ทีนะฮะโอเค เราต้องสุ่มให้ถึง50 ทีนะครับก็อีก20 ทีนั่นแหละไปฮะทีที่40ทีที่50ครับปึ๊บโอเค เรียบร้อยครับได้ซุยฟงมาตัวหนึ่งก็โอเคแหละไอช่วงแรกๆเนี่ยอยากได้ SSR แทบตายไม่ค่อยจะออกนะครับทีอย่างเงี้ยออกเยอะจัง เรียบร้อยครับครบ50ทีแล้วนะครับ เกมเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันการันตีที่50ไงแล้วต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็นพวกเศษแดงพวกอะไรพวกนี้นะครับในการอัพดาวแทนได้ซึ่งสายฟรีเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับกดผสมเลย
早く逃げないと丸坊主になっちゃうよ。
ครับปุ๊บเรียบร้อยโอเค ชิวๆเลยครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองใช้ skill ให้ดูละกันเดี๋ยวมาลองที่ ulti กันก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ
早く逃げないと丸坊主になっちゃうよ。
มันจะเป็นการโจมตีแถวหน้าครับนี่เรียกพายุทอร์นาโดแดนมานะครับปึ้ง มังกรฟ้า แล้วก็การโจมตีปกตินะครับปึ้งปึ้งเป็นการตี3ทีนะครับทั่วไปปกติ เดี๋ยวดู skill combo บ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ปึ๊บ ปึ้งป๋าไม่ใช่ใช้การตีนะครับแต่ใช้เป็นพายุเข้าไปโจมตีเอานะครับก็ประมาณนี้สำหรับไฮเนโกะร่างนี้นะครับโอเคก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ